สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปาริดาได้นี่มาอีกแล้ว ลูกท้อ เซียนท้อละมุดอินโดละมุดอินเดียอะไรก็ว่าไป ยาหมองตราลิงถือลูกท้อ <laughs> เป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวปอกให้ดูนะ ใครไม่เคยกิน เออกลิ่นมันออกเหมือนละมุดนิดหน่อย เออแป้งๆหนึบๆนะปอกให้ดูนะ ปาริดาเคยทำคลิปสองสามคลิปแล้วแหละ เกี่ยวกับลูกท้อเนี่ยนะ อันนี้เอ่อ ป้าอ้วนที่ขายขนมครกอะ ที่บ้านแกมีต้นแกเก็บมาให้ นะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวที่ปอกอยู่ไหน <laughs> ลูกนี้คือสุกธรรมชาติก็จะเละๆหน่อยนะ เออ เออปาริดาเคยทำคลิปเกี่ยวกับลูกท้อเนี่ยสองสามคลิปแล้วเออวิธีบ่มด้วยอะไรด้วย นะ เออเนี่ยโอ้มันก็เละนิดหน่อยเละเทะเลย <laughs> ดูดูกันพอสมควรแล้วกันดูกันพอ เป็นพิธีเนาะสำหรับคนใหม่อาจจะไม่เคยเห็นไง เออปาริดาเคยทำคลิปไว้แล้ว ประมาณสองสามคลิปอะวิธีบ่มเอ่ยอะไรเอ่ยมีเอาง่ายๆนะมีคนหนึ่งเขาบอกว่าเออ จุ่มน้ำเกลือเข้มข้นเนี่ยจุ่มวางจุ่มวางจุ่มวางเดี๋ยวมันจะสุกเสมอกันถ้างั้นนะมันจะเหี่ยวมันจะไม่ได้กินนะถ้าเราไปซื้อมาจากตลาดอะ เออมันจะไม่ได้กินเด้เออ มันก็จะดิบจะฝาดเนี่ยเนื้อมันก็จะเป็นแป้งๆแบบเนี้ยไอ้ได้ชอบนะเออคนอื่นชอบไหมล่ะเนี่ย อืม แป้งๆหวานๆอาจจะติดฝาดนิดๆอืม มันก็แล้วแต่ว่าลูก แก่จัดไม่แก่จัด บางเจ้าเขาก็บ่มด้วยกัน เอาเกลือวางไว้ที่ขั้วมัน สักสองวันก็จะสุกเสมอกันอืม อันที่ปาริดาเคยทำให้ดูคือ ขั้วมันเนี่ยมันมันไม่ไม่ไม่มีพื้นที่ให้ให้ให้วางเกลือ ก็จะเอากระดาษทิชชู่เนี่ยชุบน้ำนิดนึงจับกับเกลือแล้วก็แปะแปะแปะไว้ตามหัวขั้วมันแล้วก็ตั้งเรียงไว้มันก็จะสุก เสมอ อร่อย ไม่รู้แหละปาริดาชอบอะคืออร่อยแล้วกันนะเอออันนี้กล้วยก็กล้วยจากสวนป้าอ้วนเหมือนกันเนี่ย อืม เราก็ซื้อเราก็อุดหนุนกันไป อืม อยู่ใกล้ๆเนี่ยในในกรุงเทพเนี่ยสุขุมวิท เจ็ดสิบเอ็ดเนี่ยอืมเดี๋ยวนี้เขาก็จะมี บ้านมีสวนมีอะไรเยอะนะเอาให้ให้ดูกันนิดนึงนะอ้าวสำหรับคนที่ไม่รู้จักเออ แต่แต่ละบ้านก็เรียกชื่อแตกต่างกันไปนะอืมเนาะ อืม วันนี้สุกนิดเดียวอันอื่นมันยังไม่สุกดียังยังไม่แกะ เดี๋ยวเสียของเดี๋ยวเสียของ เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาเยี่ยมชม เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much my friend. See you next video. Bye bye.